อาอากะ
ผ่านครับ ต่อไปคำที่สอง
มาอามา
ครับ ผ่านครับ ตัวอะไร
อาคา
เก่งมากครับ
ดออายะ
ครับ
กออากะ
ครับ ตัวอะไรครับ
หออาหาร
เก่งมากครับ
ชออาชะ
ครับ
ดออา
อ่าผ่าน ตัวอะไรครับลอลิงออกเสียงว่า
กออาลา
อ่าครับ
ออาอะ
อ่าไปผ่านสิบคะแนนเต็ม เก่งมากครับ
อาตา
ครับ
มออามา
ครับ
อา
ครับ
จออาจา
ครับ
อา
ครับ ครับ ตัวอะไรครับ ตัวอะไรลูก ได้ไหมชอช้าง
ซอช้าง
ออกเสียงว่าชอ
ซอ
ชออาชา
ซออาซา
อ่า ต้องเป็นชอนะ ไม่ใช่ซอนะ ชออาชา อ่า ต่อไป
รอรออาดา
ครับ ต่อไปตัวอะไร ครับรออาราต่อไป ตัวอะไร ได้ไหมออ่างออกเสียงว่าอ
อารา
ออาอา
ซออาอาตามออามาขออาหาจออายากออากาออากาลออาลาออาอา
อ่า ผิดหนึ่งคำก็คือชอช้าง ชออาชานะ แล้วก็ออาอาที่ไม่ได้ ให้ไปฝึกนะครับ โอเคครับ อ่า ผ่านสิบคะแนนค่ะ เก่งมากเลย
ตา
ค่ะ
โมอามาขออาคา
ไม่ใช่ค่ะ คำนี้อ่านใหม่ ตัวอะไรคะ ขอไข่ออกเสียงว่า ขออา ขออา ขา อ่ะ
รออายากออา
ตัวอะไรคะ ชอช้างออกเสียงว่า ชอชออาชา โอเค เก่งมากค่ะ
ตาโมอามาโออาคา
ไม่ใช่ค่ะ คำนี้อ่านใหม่ อ่ะผ่าน
ยออายากออากาหออาหาชออาชาดออาดาลออาลาออาอา
โอเค เก่งมากค่ะ อ่า โอเคครับ ครับ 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 ตัวอะไรครับ หอหีบออกเสียงว่า หอ อ่า หออาหาครับ ครับ ตัวอะไรครับ อืมอ่าเดี๋ยวดิครับเดี๋ยวดิออกเสียงว่า ครับ ครับ อ่า โอเคครับ เก่งมากครับ ค่ะ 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 ตัวอะไรลูก อ่า หออาหารถูกค่ะ
ชออาชา
ค่ะ
ลออา
ค่ะ อะไรนะ ค่ะ ถูกค่ะ อะไรนะคะ ตัวอะไรลูกดูดีๆออ่างออกเสียงว่าอออาฮะออาโอเคค่ะ เก่งมาก คำที่สามเขียนคำว่าขออาขา
โอเคขออากูแต่ผมได้แล้ว
ครับ เก่งมาก เก่งทุกคนเลย ถูกครับ
มันน่าจะใช่นะ
กออากา
ไปแล้วค่ะ กออากา
โอเค เก่งมากครับ